สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 1แล้วครับ วันที่ 1 พฤศจิกาเนาะครับเนาะครับ เป็นเดือนใหม่ครับ เดือนพฤศจิกาครับ ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางตัวเลขงามๆครับ ครับ มื้อนี้ก็มีสองเด้งแหละครับ เด้งแรกก็สิเป็นของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ ก็เด้งที่สองก็เป็นของลาวพัฒนาล่ะครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับ เอามาต้อนมาฝาก FC สุผู้สุคนล่ะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 1 เนาะครับ ครับ ชุดนี้ก็เป็นของปู่ขุนล่ะครับ ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ เพิ่นก็คำนวณต่องวดพุ่นล่ะครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วปู่ขุนครับ ลาวพัฒนาวันที่ 30 วันจันทร์ล่ะครับ เป็นวันจันทร์เนาะครับ ครับ เลขบนล่างของปู่กับ 016789 ครับ เลขที่ออกเป็น 46 ครับ 46 เนาะครับเนาะ 46 1 14 ครับ 4614 ครับ เลขล่างกับ 46 ล่ะครับ เลขล่าง 46 เนาะครับเนาะครับ 46 ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ก็มาแตะหนึ่งแหละครับ เลขวินเพิ่นเนาะครับเนาะครับ มาหนึ่งอยู่ครับ มาหนึ่ง อันนี้เป็นเลขวินครับ บนล่างของปู่ครับ สำหรับเลขรูดของปู่งวดที่แล้วก็เข้าครับ ของปู่เนาะครับเนาะครับ ก็มาหนึ่งครับ มาหนึ่งอยู่ครับ 1 กับ 0 ล่ะครับ กลมเด่นกับ 0 ครับ สำหรับงวดที่แล้วของปู่ครับ จับคู่ปู่จับคู่มาให้หกคู่ ก็มี 06 07 08 09 กับ 01 ว่าไปเนาะครับเนาะครับ 1001 เพิ่นกลมเด่น 10 ล่ะครับ ก็หลุดไปครับ ครับ สำหรับเลขสามตัวก็ 610 710 810 หลุดครับ เลขจับคู่ของปู่หลุดหมดครับ สี่ตัวก็หลุด เพิ่นเด่นไปที่ 0 ครับ เลขที่ออกก็ 14 ล่ะครับ เลขที่ออกก็ 14 ครับ เด่นไปที่ 0 ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ ชุดนี้ของเพิ่นก็หลุดไปครับ ครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เพิ่นว่าครับ ขอโทษขออภัย FC สุผู้สุคนล่ะครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาล่ะครับ ตัวเลขเด้อครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆ บ่ว่าไปจังใดมาจังใดล่ะครับ เพราะว่าตัวเลขครับ เป็นลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ลาวพัฒนา มีทั้งไทยทั้งลาวล่ะครับ ลาวพัฒนา วันที่ 1 แหละครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนครับ เดือนใหม่แล้วครับ เดือนใหม่ 67 ครับ ครับ สำหรับเลขปู่ เลขบนล่างครับ เลขวิน บนล่าง บนล่างของปู่ก็มี 0 2 3 4 4 5 8 ครับ ครับ มีหกตัว มีหกตัวครับ สำหรับเลขรูดครับ วิ่งรูด วิ่งรูด ปู่วิ่งไปที่ 2 กับ 4 ครับ 2 กับ 4 แล้วครับเด้อครับ 2 กับ 4 จับคู่ครับ ที่นี่เลขจับคู่ของปู่ มีหกคู่ครับ ปู่ให้มาหกคู่ มี 02 05 05 แล้วก็ 08 ครับ อันนี้เป็นลาวเด้อครับเด้อครับ ลาวพัฒนา 24 24 แล้วก็ 85 85 82 82 ครับ อันนี้เป็นเลขสองตัวครับ บนล่างก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ครับ เลขสองตัว สามตัวที่นี่มีสองหางครับ สามตัวมีสองหาง ก็มี 428 428 แล้วก็ 4824 824 กลับไปกลับมาเอาครับ ครับ เล่นหกประตูก็ได้ครับ 428 824 แล้วก็เลขสี่ตัวก็มีครับ สี่ตัวมีอยู่สองหางสองคู่ เอาเบิ่งสี่ตัวไปนำกันครับ 08 24 0 5 2 4 ครับ ครับ นี่เป็นของปู่ขุนครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ขุน ปู่ขุนพารวย ครับ ช่องของเพิ่นก็มีเด้อครับเด้อ ครับ เข้าไปเบิ่งครับ เชิญเข้าไปเบิ่ง เพิ่นก็ได้ส่งมาให้ลูกให้หลานนี่แหละครับ เป็นผู้นำเสนอนะครับเนาะ ครับ เอา เป็นลาวพัฒนาครับ มาเบิ่งตัวเน้นตัวย้ำวันที่ 1 เด้อครับเด้อครับ เลขวิน เลขวินบนล่างปู่ก็มีอยู่ 0 2 3 4 5 8 สำหรับเลขรูด ปู่เด่นไปที่ 2 ครับ เด่นไปที่ 2 จับคู่ 2 4 ครับ ตัวกลมครับ พวกนี้รองไว้ครับ รอง เลขสามตัว 824 ตัวกลมครับ 824 ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขครับ เป็นลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้ขัดกะผ่านครับ เป็นชุดของปู่ขุน ปู่ขุนพารวยครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็วินแตกอยู่ครับ เข้าวินเนาะครับเนาะ ครับ เอา ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ อันนี้เป็นช่องจริงครับ ช่องแท้ล่ะครับ ก็ช่องปลอมก็มีล่ะครับ ช่องปลอมเขาเจ้าก็ก๊อปออกไปเนาะครับเนาะ ครับ ครับ จักสิว่าจั่งใดล่ะครับ ก็เอาไปลงทางที่บ่ดีก็บ่เป็นตาเอาล่ะครับ เอาเบิ่งไปนำกันสนับสนุนนะครับเด้อครับ ช่องแท้ครับ อันนี้ช่องจริง ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ครับ ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับ ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ โชคๆ หมานๆ สองเด้งสามเด้งก็ว่าไปครับ ครับ ร่ำๆ รวยๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ